หลุนเนี่ย ตัวละเจ็ดแสน
อิหยังน้อยน้อยน่ะ
เออรถตัดจีนตัวละเจ็ดแสน
พี่ พี่อันนี้เองก็ได้ดอก
อืม
พี่สร้างเองก็ได้ดอก
เออ
โอ้ อยู่ที่สนามกอล์ฟนะครับผม สุวรรณกอล์ฟ แผนก อ่า เขาเอิ้นว่า ผู้สร้าง
เออผู้สร้างผู้ดูแล
แผนกผู้สร้าง
ดูแล maintenance วัดคอส
อันนี้นี่คือ ไอ้เป็น
เออ
โซนหม้องเฮ็ดงานของพี่ชาเลยแม่นบ่นี่โซนนี้
อ่าอ่านี่คือส้นส้นอันนี้ก็คือโล่งโล่งหอพักแคดดี้โล่งโล่งพักพักแคดดี้อาบน้ำอาบท่านวดเอียงกันอยู่นี่
อ๋อ ครับ
อันนี้แคนทีนเขากินเขา
อ๋อ
เขาก็สิว่าพักอยู่นี่
ตัวนี้รถ รถมอไซค์แคดดี้
อ่ามอไซค์แคดดี้
สิพาไปสุวรรณฟาร์มครับผม เออ สุวรรณฟาร์มแม่นบ่ สุวรรณกอล์ฟ
วัดก็โอ้ดีใจ
แต่สนาม
ดีใจเลยน้องน้องมาเยี่ยม
<laughs> คือคิดพ้อเนาะ แต่ก่อนใจสิคุ้นคุ้นนะ
เออ
ผมกำลังคิดตั้งโดนเดะอยู่ไส โอ้ พี่ชาอยู่นี่นี่หว่าว่าซั้น
อันนี้อันนี้เป็นโซนของจอดรถนาย
หม้องจอดรถ
จอดรถนักกอล์ฟ
นักกอล์ฟ
อ่า
เขาเอิ้นนักกอล์ฟเป็นนายเราบ่
อ่าเอาเขาเอิ้นนายแทนตัวเองมานาย
อ๋อ
เออ
อันนี้กำลังจะขึ้นคลับเฮาส์
อ่านี่ครับเขาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสนามก่อน
เป็นห้องรับรองพร้อมบ่ครับข้างบนน่ะ
อ่าเป็นโรงแรมเป็นห้องรับรองเป็น
อ๋อเป็นเป็นโรงแรมพร้อม
อ่าเป็นทุกอย่าง
ตอนนี้กำลังจะเข้าสนามนะครับผม สิบอกว่างามแรง
อ่า
ว้าว
อ่าอันนี้อันนี้คือ
โอ้
เดี๋ยวโอ้ในสิทธิพิเศษอันนี้ท็อปไซด์ดิอ่ามื้อเช้า ท็อปไซด์ เสริมไส้กี่ อ่า นี่คือ
อ่า ค่อยค่อยนี่ เราขี่จั่งซี้ได้เลยบ่นี่
ได้คนเดียว
<laughs>
ได้คนเดียว
โอ้ สนามงามแรงครับ โอ้ ติดอันดับเอเชีย
เออ
ได้ ได้สนามสวยงามที่หนึ่งของ
อ๋อขนาดนั้นดูแลดูแลดีเด่น
อ๋อ เป็นการดูแลดีเด่น โอ้ งามแรงครับ
เออ
เอ้อ คือเปียกเปียกน้ำ คือได้ยินเสียงน้ำ
อ่าเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ตกตกหนักเมื่อคืน อ่า
โอ้โฮ รถกอล์ฟเด้อครับนี่ สิหันให้เบิ่ง บรรยากาศข้างหลัง กับผู้จัดการดูแลสนามเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเปิดเผยหลาย
อ๋อ บ่มีผู้ใดได้เข้ามาเด้อครับนี่ นอกจากเราเราเอง บ่ขี่รถตาสีตาสาแบบนี้เขาด่าบ่ยั้งเด้อครับ พู้นมีฮอดนกแล่น
เออ
อ๋อบ่อทรงบ่อทราย
นี่นี่เขาเอิ้นหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งมันนี่
อ๋อ จาก จากโนนนั้นบ่ครับเมื่อกี้นี่
อ่าจากโน่นน่ะนั่นมัน
ต้องตีอันนี้จัก เขาเอิ้นหยังเกาะครับ
ผ้าซีเอิ้นผ้าซี
ภาษีตีสี่เทื่อ
อ่าก็มาถึงมาถึงจีนเนี่ย เนี่ยจีน นี่คือกอบนี่คือ จบตรงนี้
ครับ
จบแล้วก็คือจบ นี่จีนกอบ
โอ้ คือเขาคือเฮ็ดได้งามแท้ หญ้า
เออหญ้า
อันนี้คือหญ้าอีหลีหญ้าแท้
หญ้าอีหลีแล้วเนาะหญ้าแท้แล้วเนาะ
คือเฮ็ดได้งาม
เออเพราะถ้าจบหลุมนี้แล้วก็
ครับ
ข้ามมาหลุมนี้ต่อ
บ่ได้ตีต่อมาบ่ครับ
แบบนี้ก็ต้องเดินรถรถก็ต้องมาตามถนนนี่แหละ
ย่าง ย่างคนก็ย่างมานี่
งานก็ อ่าขึ้นที่ออกต่อ
อันนี้เขาเอิ้น tee off
แม่นที่ออก
หม้องที่สิเริ่มเริ่มหม้องไหนก็ได้ใน
เออสิเริ่ม
ในแปลนแปลนนี่
แล้วแต่ฝีมือ
ฮะ
แล้วแต่ฝีมืออันนี้ฝีมือระดับโปรแทนที่โปรอันนี้แทนที่แบบอ่าสิเปิดโปรแน่บ่เปียโปรแน่เก่งๆอันนี้ก็แทนที่ธรรมดาคนธรรมดา
อ๋อ ตามสีนี่บ่ครับ
อ่าตามสีนู่นผู้ lady คือผู้หญิง
Ready คือมันบ่มีแรงตีข้ามไปฝั่งพู้น
บ่ผู้ชายตีก็ได้แต่ว่าสิเสียศักดิ์ศรีเนี่ย
<laughs>
ระยะมันสิล่นนะระยะมัน
อ๋อ
สวัสดีครับ
<laughs>
มากเลย
มาตรฐาน เขาเริ่มเลิกงานกันแล้ว เพราะว่าอยู่นี่
เขาเขาเขางานแต่ตีสี่ครับ
เข้างานตีสี่
อ่า
แล้วก็
เลิกเลิกนี่แหละหาโมงแรงเอ้ยหาโมงเช้า
เลิกห้าโมงเช้า
เออ
แล้วก็มาเริ่มงานอีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งก็คือบุหรี่บ่ายสาม
บ่ายสาม
เออ
เป็นการบริหารจัดการ แต่ว่าเวลาการทำงานก็แปดชั่วโมงคือเก่าแต่ว่าเราสิบ่ถูกแดด
แม่น
มันสิเหมาะ
<laughs> บ่ บ่รบกวนนักกอล์ฟเขา
อ๋อ ไม่รบกวนนักกอล์ฟ ก็ก็คือบ่
เออ
บ่รบกวนนักกอล์ฟพร้อม แล้วก็เป็นทั้ง
เออ
เขาเอิ้นว่าคนงานก็มัก ผมก็มักแบบนี้แหล้ว ตื่นเฮ็ดงานแต่เช้าแล้วก็ไปนอน
เออ เออไปนอนไปเฮ็ดแล้วก็ค่อยเขามาเก็บงานทีหลัง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ค่อยมาเฮ็ดทีหลัง
อ่า
โอ้ แต่สะอาดแรงเนาะครับเนาะ
อ่า
มี เค พี ไอ บ่ครับนี่ ใบมงใบไม้นี่ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเที่ยง ยามมื้อใดนี่
มีครับมีมีทุกอย่าง
อ๋อ นี่เอง ผมได้ไอเดียต้นตาลมาจากสนามกอล์ฟนี่ล่ะ ผมว่าพี่ชานี่
<laughs> นี่นี่
เพิ่นไปปลูกต้นตาลไว้เต็มเรือนเพิ่นเลย
เออ
โอ้ มาตรฐานแรง นั่นเขา เขากำลัง เขา เขาเอิ้นหยัง ออกรอบบ่
อ่าอันนั้นคือจบหลุมสองหลุมสองนี่มันสิยาวก็คือหลุมผ้าหาเมื่อกี้เขาผ่านหลุมผ้าสี่
อ๋อเมื่อกี้พาหา
เอออันนี้อันนี้ผ้าหาอันนี้ผ้าสามมันสิประกอบด้วยสิบแปดหลุมแบ่งออกเป็นเครื่องละเก้า
ครับ
ประมาณนี้
โอ้ย คนงานจักคนนี่ครับที่เพิ่นดูแลอยู่นี่
อ่าดูแลนี่สี่สิบสี่สิบคน
สี่สิบ
ครับ
โอ้ แต่เราขี่มานี่มัน มันบ่มีรอยเนาะ
อ่าก็คือใส่ใส่รถใส่ยางน้ำกัน
อ๋อต้องเป็นยางเฉพาะ
รถยาง
ยางพิเศษ
ยางอ่ายางเสียอันนี้คือกีหลุมสองอันนี้เจาะไปเจาะระบายอากาศ
มันคือหญ้าอีหลีตั่วหนิ
ง่ายอีหลีเนาะห้วย
คือ คือเรียบคือแน่นดีแท้เบิ่งพี่น้องบ่มีเด้อบ้านเรานี่นี่บ่ครับที่ว่าไปซื้อเม็ดมาจากประเทศนอกนะ
แม่นเป็นหญ้าพันธุ์จากนอกนะ
ตัวตัวนี้คนละพันธุ์
อืมตัวนี้คนละพันธุ์
อ๋อถ้ากรีนก็สิเป็นแบบละเอียด
อ่ากินก็สิละเอียด
อ๋อที่ผมเห็นที่ชาไทยคลิปที่มันจิ้มจึ๊ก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 ให้อากาศมันเข้า
อ่านั่นแหละ อ่าอากาศมันเข้า
แต่มันก็สิเรียบบ่เรียบก็อีกเรื่องหนึ่ง
เรียบเด้ ก็คือในผิวผิวผิวตาเฮาเนี่ยมันสิเป็นรูซื่อแต่เวลาผิวผิวเวลาเฮากลิ้งลูกกอล์ฟเนี่ยมันสิเรียบมิด
อืม
มันสิถูก
อู้เรียบแรงพี่น้อง
อืมถูกออกแบบมานี่เด้
นี่ๆๆ
ลองกลิ้งเบิ่งติล่ะ นี่จังซี่ มันก็สิบ่สะดุดอ่ะ
อ๋อ
อ่าไปตาม นี่ละอาชีพอาชีพที่แท้
นี่ นี่คือมาตรฐานของสนามกอล์ฟอู้แต่มันเรียบงามแรงเนาะ
อืมนี่ยังบ่ดีเด้
บ่ทันได้ดี มันหน้าฝนบ่
บ่ดี แม่นหน้าฝนดีสุดคือช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวนี่
ช่วงหน้าหน้าหน้าหนาวสิดีสุดๆเพราะว่าช่วงนี้เขาเอิ้นว่าหยัง ช่วงนี้เราต้องปรับปรุงสนามเราไว้
เบิ่งทีละพี่น้องผู้จัดการสนามกอล์ฟพามาขับเลยบ่ธรรมดาเลยครับนี่ Superintendent โอ้ผมก็เทื่อแรกเด้อครับที่ได้มาเหยียบสนามกอล์ฟอีหลีนี่ตั้งแต่เกิดมาสามสิบปีแล้วบ่เคยเหยียบสนามกอล์ฟเลย
คือทุกอย่างก็ต้องก็ต้องอ่าเขาเขาเอิ้น High Season นี่ต้องเนียบกว่านี้อีก
อืมอันนี้บ่แม่น High Season เขาบ่ค่อยมาตีกัน
บ่ช่วงนี้มันเป็นช่วงบำรุงสนามไว้
อ๋อ
ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงปรับปรุงสนาม ช่วงปรับปรุงสนามสิตั้งแต่คือหน้าฝนนี่แหละ
หน้าฝน
เออปรับปรุงสนามตรงไหนแฉะตรงไหน ตรงขยับขยายตรงไหนตรงแต่ว่าช่วงที่เปียที่สุดคือช่วงหน้าหนาวที่ต่างประเทศเขาหนีหนาวมาไหม
เราก็สิ
เราต้องเฮ็ดรองรับเขาตรงนั้น
อ๋อ นั่นคือพีกเลยช่วงนั้น
เออตั้งแต่ ตั้งแต่ตุลาเอาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาห้าเดือนนี่ต้องพีค
อืม โอ้ งึดแต่หญ้ามันนี่คืองามคักแท้ ถ่ายรูปก่อน แต่ตัวนี้อันเดียวกันบ่ครับนี่
บ่ ตัวนี้คนละตัว
นี่ ตัวตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ตัวนี้พาสพาลัม ตัวนี้เขาเอิ้นพาสพาลัม เนี่ยแฟเว่เนี่ยพวกขังมองเนี่ยเขาเอิ้นพาสพาลัมเนี่ยนะคนละสีเห็นปะ
ครับ
เออตัวนี้มินิบอดี้
มินิ
ตัวนี้เบอร์ดี้มินิบอดี้
ครับ ตัวตัวนี้ล่ะ
เออ ตัวนี้ปนๆกันแน่
อ๋อ
ระหว่างมินิบอดี้กับพาสพาลัม
เพราะว่าตัวนี้คล้ายๆว่าสิมีอึปนกันกับตัวนี้เลย
อ่ามันก็ล่ามหากัน
อ๋อ แต่ว่าขอบนี่คือกรีน เอิ้นภาษาสนามกอล์ฟคือกรีน
เออจริงอันนี้เขาเรียก
อืม
เขาเรียก ฟินขอบฟินคือขอบขอบขอบฟินเขาเรียกฟินอันนี้แอปพอน
ฮอดนี่นี่คือพัดได้แล้วแม่นบ่ครับนี่
พัดได้ได้พัดได้หมดก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่คนเก่งอันใด
เออแล้วแต่คนคุณเจงกันไหน
อ๋อ
แต่สุวรรณนี่คือ ให้พัดได้ตั้งแต่พุ่นเลย เนียน
<laughs>
เนียนเขาจะเนียน พัดตั้งแต่พุ่นเลยคอนเซปต์แนวนั้น
อ๋อ มันมีคนพัดอยู่บ่เนินขึ้นมานั่นน่ะ
มี
โอ้มันสิแล่นตรงได้จั่งใด
อ่าไปตาม
อันหลุมๆนี่คือหลุมอิหยังครับนี่
สปริงเกอร์ครับ
มัน
อันนี้สปริงเกอร์สปริงเกอร์ออกเจ้า อันนี้หัวนี่หัวไฟฟ้า หัวนี่จะฉีดออก ฉีดออกด้านนอก
ครับ
หัวนี่จะฉีดเข้าด้านใน แยกระหว่างกรีนกับด้านพื้นที่ด้านนอก
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายคือรู้ว่าเป็นหัวไฟฟ้าหัวหยัง มันมีทางหันบ่
อ๋อ มันมันจะต้องใส่ใส่ระบบ satellite เปิดมา
เปิดอยู่พู้น
เออ เปิดที่ตู้ผู้
เรา เรา เรามาแกะอยู่นี่
เฮ้ยว่าแกะ มันขึ้นของมันเอง
อ้าวบ่
อืม
คือ คือสนามบอลนั่นบ่ ที่มันเด้งออกมาฉีดตอนที่พัก
แมน
นัก นักบอลเขาพักน่ะอ๋อ
ถูกต้อง นี่คือสุดยอดของของของเขาเรียกหยังวิชาเกษตรนี่คือสนามกอล์ฟนี่แหละ
อืม
อ่าวิชา
เบิดแต่การจัดการก็อยู่สนามกอล์ฟนี่ล่ะว่าติ
อ่าแมนคือสุดยอดแล้วอยู่นี่ก็คือแบบได้สั่งได้อะบางสนามนี่สั่งผ่านดาวเทียมมาเลย
อ๋อ
เออ เปิดน้ำสั่งผ่านดาวเทียม
ร้อยหกสิบ
น่ะอันนี้ก็คือทันที่ตีไปพุ่น
โอ้ งามเว้ย
อ่า
โอ้ เสียแต่แดดน้อยมื้อนี้
เออ
มันถ่ายรูปได้บ่ค่อยแจ๋ว อ๋อ
ช่วงนี้มันเฮ็ด ช่วงนี้คือคันฝนตกมันสิเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้
ครับ
คันไปเฮ็ดเนี่ยมันมันมันสิเละเพิ่นมันสิเละมันสิบ่งะมันสิเสียระบบ
นั่นแหละ อา
ระบบข้างล่างเนี่ยมันสิเสีย
อืม
ระบบข้างล่างเป็นระบบระบายน้ำใต้ดินทั้งหมดคันว่า
บ่บ่มีน้ำท่วม
บ่
ระดับน้ำสิอยู่จั่งซี้ตลอดบ่ครับ
แม่นครับแม่น
คงระดับน้ำไว้จั่งซี้ตลอด
แม่น
แสดงว่าข้างล่างก็สิเป็นคล้ายคล้ายว่าเราปูแผ่นอิหยังไว้สักอย่างเพื่อที่ดึงน้ำออกไปเรื่อยเรื่อยได้
แม่นบ่มันสิเชื่อมเข้าหากันหมดแล้วสิมีมีศูนย์ควบคุมอยู่พุ่น
อ๋อ
มีตัวปั๊มควบคุมอยู่พุ่น
ระดับน้ำทุกบ่อส่ำกันบ่ครับนี่
แม่นแม่นเออสำคัญหมด
อ๋อ เอา เอา
สิบ่บ่มีตรงไหนเอาไปก่อน
อย่าไปไกลเพิ่น ไปกวนสมาธิเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิว่าไทบ้านอยู่ไสมาหาขี่รถเล่นอยู่สนามกอล์ฟ
มาจากไหนน้อหมอนี่
สนามงามแรง
นี่ก็คือกีนคือกัน
อีกหลุมหนึ่งกรีน มาตรฐาน งามอีหลี มามักแต่มันขึ้นเสมอกันแน่นเปี้ยเลยเนี่ย
อืมมันจะมีสูตรคำนวณเด้บ่แม่นให้มั่วๆเด้ให้ปุ๋ยให้ทรายให้ทุกอย่างต้องถูกคำนวณหมดเด้
หึ บ่
เออบ่แม่นมั่วๆเด้
<laughs> เพราะจั่งเขาเอาไปเรียนมาเนาะ
เออต้องต้องคำนวณเด้อ
หญ้าบ้านเราบ่มีบ่ครับ ที่มันปลูกเฮ็ดแบบนี้ได้
มัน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 จะ มันก็บ่มีหญ้าบ้านเฮามันจะบ่มีที่มัน
มีแต่เตะ
มัน
เตะบอลม่วนขนาดเลย
มัน อืม
หญ้าเตะบอลมันแบบนี้บ่ครับ
นี่เด้หญ้าเตะบอล
อันเทิงนี่ยาวๆนี่ อ๋อ ดูแลง่ายกว่าตัวนี้
อ่าคันคันตัดคันตัดสูงได้เท่าใดมันก็ดูแลง่ายเท่านั้นยิ่งตัดต่ำเท่าใดก็ดูแลยาก อันนี้ตัดแค่สามมิลเองนะ
อ๋อ ตัวนี้เราตัดแบบออกจากรากมาสามมิล
อ่าออกจากนี่แค่สามมิลเอง
ใบมันน้อย
เออ
มันขึ้นเสมอ
สามมิลเองนะ
อืม
อ่า
เขามีสูตรของเขา โอ้ เดี๋ยวมาเห็นตัวจริงแฮ่งงาม เบิ่งในคลิปว่างามเหรอ มาได้รูปเบิ่งนี่รู้เลยครับนี่นี่ หญ้าคนละแบบ
เออ
ตัวนี้สิฉ่ำฉ่ำจักหน่อย ใบสิอ่อน
เอออันนี้อันนี้อันนี้เขาเป็นพาสพาลัม
ครับ
อันนี้พาสพาลัมอันนี้มินิเวอร์ดี้
อืม
เออนี่หญ้าคนละสายพันธุ์
สุดยอด ไปต่อเรานะครับ อยู่กันกับสนามกอล์ฟเบิ่งฮอดผู้จัดการนะครับ มาขับรถให้นั่งเนี่ยได้รับเกียรติขนาดใดแล้วหมู่เรา <laughs>
เออบ่มีผู้ใดฮู้ดีแล้วเซ้ยแบบนี่ก็ก็คือนี่หลุมหลุมเก้านี่ตัวนี้ก็ที่อ้อมแม่นบ่
ครับ
ที่อ้อมก็ไปตีไปพุ่นล่ะครับเฮาเพราะตั้งแต่ไปฮอดครับเฮาก็ตัดสินใจว่าสิขึ้นไปกินข้าวก่อนบ่
อา ครับ
หรือสิไปเฮ็ดกิจกรรมอิหยังกันแล้วแต่เขา
เขามีกิจกรรมข้างในนำเฮ็ดอิหยังแหน่
มีซุอย่างนวดก็มี
อา
กินเหล้าเล่นเล่นแหน่ทุกอย่างนั่นแหละ
อา
เออ
อ๋อ
คือเป็นกิจกรรมบ่แม่นว่าตั้งหน้าบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตาตีกอล์ฟอย่างเดียว
อืม
บางคนก็มาผ่อนคลาย
มาผ่อนคลาย
เออผ่อนคลายมาอิหยังก็ว่ากันไป
โอ้ งามอีหลี
ดีเนี่ยมันก็ตัดเนี่ยจังซี่มัน
มันลงไปย่ำบ่ได้มันเป็นรอย
อ่าเฮาก็คือคือไปตัดมากก็บ่ได้มันสิเละจังซี่
ยังเด็กน้อยอยู่เลย
ไผ
เมื่อกี้
อ๋ออ่ารับรับตั้งแต่สิบหกปีสิบหกปีฮอดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกก็ต้องจ้างคล้ายๆกับว่าแรงงานเด็กเด็กน้อยบางเทื่อเขาก็มามาเรียนปวชปวสมาเป็นแล้วก็เอาเงินไปเรียนหนังสือ
อ๋อแต่เขาเป็นกะ
ประมาณนี้
น้อง น้อง น้องผมก็เป็นแคดดี้อยู่ อยู่ชลบุรี
อ่า
แต่ตอนนี้ไป ไปได้แฟนเป็นคนตีกอล์ฟ <laughs> แล้ว แล้วก็เซาเฮ็ดงานไปแล้ว
เออ
<laughs> น้อง น้องแท้ๆอยู่บ้านนี่แหละ
เออรวยไปแล้ว <laughs> รวยแล้ว
<laughs> สำบายแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่ไปเที่ยว
เออ เออตกสารเก่าสารเหรอ
โอ้
นี่ครับมาดีแล้วคือบางทีกันบ่เขากินเขาเอากินเขาอะว่า อ่ามันจะมีอาหารขายอยู่ซุ่มเนี่ย
อ๋อ
อ่าร้านอาหารพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอาหารติ่มซำอิหยังนะ
ครับ ตัวเพิ่นเป็น คลับเฮาส์ หม้องนี้งาม ตีข้ามไป อ๋อ อันนี้กรีนแล้ว ตีมาแต่พู้นล่ะ
อ่าสีมันต้องพูน
สุดท้ายแล้วตั่วขนาดนี้
อ่าอันนี้สิบแปด
อ๋อ
อันนี้มันสิบ อันนี้สิบ
โอ้ สุวรรณ thank you ผู้ใดอยากรู้ว่าสนามนี้ดีจั่งใดไปเสิร์ชเบิ่งในเน็ตครับ อันนี้คือถ่ายเบิ่งภาคพื้นดิน แบบเร็วเร็ว
เออ
โอ้ มันธรรมชาติอีหลีเนาะ กะลงกะรอก เหมือนได้มาผ่อนคลายเลยมานี่ ลมเย็นเย็น นี่คือสุดยอดที่สุดของเกษตรผสมผสาน
อ่า
กับการจัดการ
เนี่ย
ระบบน้ำ ระบบทุกอย่างเลย อยู่กันที่สนามกอล์ฟนี่แหละ
ระบบอ่าระบบทุกอย่างนี่ทันสมัยที่ดีที่สุดก็คืออยู่นี่
คือส่วนมากสิใช้เครื่องจักรในการดูแลไปเลย ออกแบบให้มันเหมาะสมกับเครื่องจักรไปเลย
แม่น
เพราะว่าคนดูแลบ่ทั่วถึงแน่นอนเนาะครับเนาะ
อืม
เฉพาะคนอย่างเดียวนี่บ่ได้
ต้องใส่เครื่องจักรให้มันมากที่สุด
งามแรง ดินนี่ถือว่าแน่นนะครับ รถแล่นรถใหญ่แล่นยังบ่ยุบลงเลย
ทรายทรายทรายสามสิบเส้นเลย
โอ้ นี่มันตั้งอยู่บนทรายเลยเพราะเพราะเพราะจั่งมันบ่ยุบเนาะ
อ่าตั้งบนทรายทั้งหมด เออตั้งทรายทั้งหมดเลยบ่ได้บ่ได้เป็นนี่ทรายสามสิบเส้นทั้งหมด
อืม จั่งใดก็อย่าแฉลบเด้อพี่เด้อ น้ำเด้อ
เนี่ยนักกอล์ฟก็หลาย
พู้นนักกอล์ฟลึมลึมอยู่
ไอ้
บ่แม่นสิพอวนออกแล้วบ่ครับเรา
เดี๋ยวไป
คือนักกอล์ฟหลายแท้
อ่าไปให้มันเนี่ยสวัสดีค่ะเฮ้ยทำไมดูเตี้ยลงวะ
อุ้ยตายแล้วพูดดังไม่พอเลย
<laughs>
อ่าอันนี้ก็หลุมสิบเอ็ดจังสี่จังสี่คดีเขาก็มาสอบ
เออ
อ่า
รอย รอยเขาเจ้ามาขุดบ่ครับรึจั่งใด
อ่ามาแซะหญ้าไหมมาแซะหญ้าแล้วก็เอาไส้ปรับให้อ่าอันนี้ก็ที่เขาว่าไปว่าสิบเอ็ดกับสิบสองเขาผ้าสามน่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็นี่เอาสิตัดไปเลยรวบรัดกับพาพาน้องไปกินกาแฟแน่กินข้าวก่อนก็ได้
ครับ
อันนี้คือหลุมเนี่ยหลุมสิบสามนี่นี่หลุมสิบสี่
อ๋อ ออกไปพู้น
อ่าวนอยู่สิล่ะอีวน
วน ออกไปพู้น คนออกแบบก็ต้องออกแบบพื้นที่ให้มันได้ โดยใช้ตัวกั้นก็คือ
แม่สวัสดีครับ
ตัวกั้นก็คือต้นบักพร้าว
อ่า
ต้นไม้ก็คือเป็นแนวกั้นพรางพรางไปก่อน
อ่าแต่แค่ก็ว่า
เหมือนว่าเป็นแนวเขตใกล้ใกล้ไว้นะ
เออเสริมเสริมให้มันว่าให้เห็นพื้นที่ซื่อๆแต่บางสนามเขาก็ชอบต้นไม้แบบนี้
อืม อา
ต้นไม้ที่เป็นใบแต่แต่สนามนี่มัก
ครับ
มักมักต้นปาล์ม
มักปาล์ม
เออมักตระกูลปาล์มเลยต้นปาล์มบางสนามเขาก็ใส่ต้นไม้ใบต้นไม้ดอก
อา ครับ
ปัญหามันก็แตกต่างกัน
อา
คันซัวเจ้าอยากได้ดอกอยากได้ใบมันก็ล้นหลาย
อา
สนามก็สกปรก
สนามก็สกปรก
เออ
ต้องดูแล เพิ่มค่าดูแลมาอีก
แม่น
ต่อปีมาอีก
แต่อันนี้ก็คือ สะอาดสะอาด
งามพร้อม
อืมงาม
เพิ่นตีนะครับ
อ่า
เดี๋ยวหันไปเบิ่งทางเพิ่นนะ ซูม ซูมแหน่จักหน่อย
เอาซุ่มเนี่ย
นะครับ เพิ่นกำลังลง
อืมกอบกับกอบก็คือตัวไผตัวมันบ่ต้องไปโทษไผโทษเจ้าของอย่างเดียว
อืม บ่สามารถโทษผู้อื่นได้
แม่นบ่สามารถสิโทษคันเปรียบกับชีวิตก็คือสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยเจ้าของ
อืม
อ่า
ดังดีเว้ย เขารู้ได้ไงว่าลูกกอล์ฟเขาคนละสีบ่ครับ แบ่งสีแบ่งหยัง
บ่มันจะมีเบอร์ หรือเขาจะคุยกันเองมาเนี่ย เบอร์ของผมจั่งซี้
เดี๋ยวเบิ่งวงสวิงคนนี้ดูครับ
อ่าลองมึงให้เลือกให้
มันเลื่อนอีกหน่อย เอา
<laughs> ได้บ่
ได้ๆๆๆ เอา
เออ
เอาซ้อม
อืม
หือ
อ้อไปละ
บ่ได้ เอ้า คือตีต่ำแท้
อ้าวมันบ่โดน โดนบ่ดีฝีมือบ่ค่อยดี
ฮะแต่ เมื่อกี้นี้บ่ได้แม่นบ่
แต่ว่าก็ไปอยู่เดะล่ะ
ก็ไปอยู่ครับ แต่มันไปต่ำแหม
มันโดนบ่ดี มันมันมันตีง่ายเด้ก็
ผม
ต้องฝึก
ผมเชื่ออยู่ว่ามันตีบ่ง่าย ผมเคยไปตีอยู่ ผมเคยไปตีอยู่ค่ายทหารเขามีสนามกอล์ฟน้อยน้อย
เออ เออ
ตีจั่งใดก็บ่ถูก <laughs> เรา
<laughs>
เราซ้อมเราเหวี่ยงมันถูกเดะ แต่เราออกแรงใส่ไปวิวตลอดเลย
เออ เออ ไปไปเป็นตามลำดับขั้นตอนของมัน
ตีตกแค่นี้บ่เมื่อกี้นี้
อ่า คนที่อยู่ใกล้คนนั้นก็ต้องตีก่อน ขออนุญาตครับ ขออนุญาตก่อนนะ
สิบ่ใส่หัวเราบ่
อันนี้หลุมหลุมสิบห้าแล้วเนี่ย
ครับ
หลุมสิบหกก็ตีขามน้ำมานี่เป็นท่าสาม
โอ้ ตีข้ามน้ำพร้อม
อ่า
ถ้าไผตกน้ำก็ไปเริ่มใหม่บ่
อ่า ไปเริ่มใหม่ก็คือเสีย เสียแต้ม เสียสองแต้ม ตกน้ำเนี่ยก็เสียสองแต้ม
เสียสองแต้มเลย หักสองเลย
อ่าหักสองเลย
โอ้
ทำโทษทำโทษ
ตียากเด้อครับเด้อ ถ้าตีข้ามน้ำนี่บ่มีสิทธิ์ตีผิดเลย ต้องตีโด่งโด่งไว้ก่อน
เออตีในระยะ
อัน อันนี้ของสนามคือกันบ่ครับนี่
อันนี้สนาม อันนี้ก็คือของสนามก็คือ คือจริงๆพื้นที่ของของสนามเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เป็นแบบเนี้ย
ครับ
เป็นที่รกร้างว่างเปล่า เป็นเป็นเขาขายดินนะขายดินถมถนน
อืม อ๋อ
ถนนเส้นอ่าเพชรเกษมเนี่ย
ครับ
อ่าวันนี้มันก็เลย อ่าเกิดแบบจังไดล่ะขายหน้าดินไปแล้วก็เป็นบ่อเป็นหยังก็เลี้ยงปลา
ครับ
พอแต่เลี้ยงปลาแล้วเกิดโรคพวกนี้ก็ปล่อยถิ่มร้างก็เลยต้องมาเจาะมาเจาะให้มันได้รูปไปร่างสนามกอล์ฟแล้วก็บ่ได้เสียค่าอิหยัง
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าเป็นการใช้พื้นที่สร้างสร้างมูลค่าให้พื้นที่ไปเลยบัดนี้
อ่าออก ออกอ่า แม่นแม่นคือ
โอ้ คนออกแบบเก่งแรง
ท่าน ท่านประธานมาซื้อคือพวกพวกพวกทีมทีมมาซื้อเนี่ยเขา เขาบอกว่าซื้อไปเฮ็ดหยังคนขายก็ขายให้หมาว่าซั่นแต่มันบ่แม่นหมาแล้วมันเป็นราชสีห์แล้ว
แต่ก่อนตอนซื้ออาจจะเป็นหมาอยู่ครับ
เออ มีแต่หมามาซื้อ
โอ้ สังเกตมาบ่ค่อยมีคนไทยมาตี
สนามนี้ตั้งราคาไปสูง
ราคาคนจีนบ่รึคนหยัง
ราคาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ราคาแบบ อ่า คนไทยก็มี แต่ว่า
จั่ง จั่ง จั่งคนไทยมาเล่นนี่รอบหนึ่งสิบแปดหลุมนี่จักบาทครับ
สี่พันหก
เขาตีได้จักมื้อสิบแปด
เดียวรอบเดียว
รอบเดียว
อืมสี่พันหก
จบจบบ่ครับมื้อหนึ่งรอบหนึ่งนี่สิบ สิบแปดหลุม
สามประมาณประมาณ ประมาณสี่ชั่วโมงสี่ถึงห้าชั่วโมง
อืม
ประมาณนี้แหละ
โอ้ คนเมื่อกี้ตีเก่งนะครับ เข้ากรีนเลยอะ
นี่อ่า
โอ้ สองคนเลย แสดงว่าหลุมนี้ใช้แค่สองก็ได้
อ๋อต้องคือคนคนที่ตีตกน้ำก็ต้องไป drop เสียแต้ม
ม
เห็นว่าสามก็คือคนที่ผิดพลาดก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่
อ๋อ
นี่เห็นว่า drop area
อ๋อ drop area คือตกน้ำมาเริ่ม
ไหนมาไหนมอมอเออ
ลบ ลบสองไปแล้ว
เออลบสองครับกอล์ฟมันจะมีกฎของคือเฮาเล่นฟุตบอลเนี่ยคือกันนั่นแหละ
แต่ แต่มักหม้องที่ว่าต้องรับผิดชอบเจ้าของ บ่สามารถโทษผู้อื่นได้
โทษ ไปโทษไปโทษไผบ่ได้โทษเจ้าของ
ไม้เจ้าของ มือเจ้าของ
เออเออเนี่ยอันนี้ อันนี้คือหลุมเขาเรียกหยังหลุม signature hole คือหลุมหลุมที่งามที่สุดก็คือมีต้นตาลนี่แหละหลุมที่โดดเด่นที่สุดในสนามนี่
อ๋อ หลุมนี้
อ่าเนี่ยนี่มีต้นตาลเก่าด้วยนี่
อ๋อ
ต้นตาลเก่าตั้งแต่สมัยไหนบ่ฮู้อันนี้
นี่
เลยมาออกแบบเอา
โซนต้นตาลอ๋อ
อ่า
เป็น signature มี มีตีมุดเข้าไปบ่ครับ
signature แล้วมุดเข้าไปก็มี
ตรงนี้ต้องได้ตีมุดแม่นบ่
อ่า
มันต้องมีคนซนต้น ซนต้นบักตาลบ้างแล้วเอ้า
นี่ไอ้โฮน เพิ่งเด้อ หมอบาดเจ็บเบิดเหรอ
ต้องมีคนตีซนแหน่ล่ะเอ้า
เออปึ๊บขึ้นไปพุ่น อันนี้คือหลุมหลุมเขาเรียก signature hole คือสวยที่สุด
อ๋อ
ของสนามมีมีบอบัว
ครับ
มีทุกอย่างบรรยากาศดีนะ
อ๋อ
อ่าแล้วนี้ก็ ลงจากกรีนก็ไปสิบแปดสิบแปดก็หลุมยาวสุดไปกลับไปขับเฮา
หลุมยาวสุดนี่ตีพาร์เท่าใดครับ
พระหา
พาร์ห้า
อืม
ห้านี่คือยาวสุดของหลุมของสนามนี้
แม่น
แล้วแต่เราตั้งกฎว่าสิออกจักหลุม จัก จักพาร์บ่ครับ
บ่มันมันไม่มีจังซี่ผ้าหาในเก้าหลุมเนี่ยผ้าหาสองหลุมผ้าสามสองหลุมผ้าสี่หาหลุม
อ๋อ อ๋อ
ครับนี่คือมาตรฐาน
มันเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว
อ่าแต่ร่วมสองสองคอร์ดเข้าด้วยกันก็คือผ้าผ้าสี่สิบหลุม ผ้าสามสี่หลุมผ้าหาอีกสี่หลุม
ครับ อ๋อ
อ่าก็รวมสิบแปดหลุม
แสดงว่าคนออกแบบนี่ก็ต้องออกแบบตามกติกานี้ให้ได้
แม่นมันจะมีกติกาอยู่เขาก็ต้องมาว่างกติกาลง
อ๋อ อ๋อ
กับกับ บัดนี้ก็สิแบ่งออกว่าหลุมหลุมเก้าหลุมเนี่ยหลุมใดยากสุด ไล่เด้ไล่แต่ละหลุมอีกว่าเขาสิเอาว่างหลุมใด
ครับ
ยากที่สุด อยู่อันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่า ว่าเล่นจังใดวิธีการเล่นเล่นจังใดเล่นแบบใด
อ๋อ
อ่าก็ต้องมาว่างกติกาอีก
ครับ
เออตรงไหนเป็น โอบีตรงไหนเป็น อ่า เขาเรียกไงนะการปรับการปรับแต้มปรับหยังคือเฮาทำโทษหยังนี่แหละ
ครับ
คือ
อื
กีฬาทั่วไป
มอือ ๆ ๆ ๆ
<coughs> ก็มีหลักเกณฑ์
อ๋อ มัน มันบ่แม่นแต่ออกแบบให้มันเหมาะสมกับพื้นที่อย่างเดียว
อ่า
ตัวนี้มันเป็นการเอากติกามาใส่นำ
แม่น
แล้วก็ใส่สีสันเข้าไปเป็นอุปสรรค
แม่น แม่น
เป็นการทำโทษ
อ่าเป็นการทำโทษบ่แม่นอยู่ๆคุณมาว่างปึ๊บบ่มีเหตุผลบ่ได้
อ๋อ ครับ
ต้องมีเหตุผลมาว่า
อ๋อ
มันก็ต้องมีที่มาที่ไป
อ๋อ แส แสดงว่าคนมาเล่นก็สิ รู้ รู้ถึงว่าสนามนี้มันดีปานใด บ่ดีปานใด
แม่นครับ คือกอล์ฟเนี่ยมันมันสามารถเล่นเล่นตั้งแต่เด็กน้อยจนฮอดผู้เฒ่าผู้แก่ได้หมดเพราะว่ามันจะมีเขาเอิ้นหยังมันจะมีแต้มต่อระหว่างหลุมคือเขาเอิ้นว่าแฮนดี้แคปของแต่ละหลุม
อืม
ให้ต่อกัน
แฮนดีแคป
ดังนั้นทุกคนเสมอภาคกัน
ครับ
อืม เขาเอิ้นแฮนดี้แคป
ฮอดหม้องจอด
เฮ้ยพึ่งพึ่งพึ่งเที่ยงนัดนัดแขกไปไหน
นัดแขกไว้เที่ยง
บออยู่ไส
อยู่
เที่ยงไหน
ร้านอาหาร เที่ยงนี่แหละครับ
มีบ่เที่ยงเลยเดี๋ยวกินกาแฟ
เที่ยงแล้ว <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวกินกาแฟแล้วก็ออกไปก็ได้ครับ โอ้ หมู่เรา หมู่เรา
โอ้ยขอขอเลื่อนไปนิดนึงติดติดธุระบ่ได้บ่
มันคือ มันมัน มันเกินคาดไปหน่อยหนึ่งครับ ก็คือตอนแรกคิดว่าแต่สนามมันสิบ่ใหญ่ปานนี้
ครับ
<chuckles> พอได้ขี่รถ ขนาดขี่รถนะครับนี่
เออ
ขี่รถซื่อซื่อ
เออ
ยังกินเวลาไปแบบว่าบักหลายแล้วอะ
อ่าไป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 ดีใจไอ้
โอ้
น้องมึงมาเยี่ยม
ไหล ๆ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 
อืมมามา
อู้ รถกอล์ฟเพิ่นหลายแรงนะครับ เราแต่งตัวขออภัยเด้อครับเด้อ แต่งตัวเข้ามาแบบบ่สุภาพ <laughs> รองเท้าแตะ
ผมอยากได้สนามกอล์ฟว่าจะมีปัญหา
บ่มีปัญหาแม่นบ่ครับ
แต่ว่าคันลงสนามมันใส่รองเท้า
อ๋อ
ให้กันแบบที่เป็นไพ่เบ็ด เชิญ
ขอบคุณครับ โอ้ ก็ต้อง ต้องเลือกโต๊ะที่ดีที่สุดให้พร้อมเด้อครับนี่ โต๊ะที่เห็นวิว
มามา
โอ้ เดี๋ยวผมขอพักเบรกแป๊บหนึ่ง เบรกไว้ก่อน